มือเดียวก็ได้ ประกบมีดกันแกนจะเข้าไปบังคับด้านหลัง วันนี้หนุ่มทองแดงจะมาให้ดูพี่น้อง นี่ก็คือการกรีดของ มือ อาชีพแล้วล่ะ <laughs> กรีดมืออาชีพแล้วแหละแต่ว่ายางเนี่ยเป็นยางเกซ้ำเปลือกหลายรอบ เปลือกก็เลยบาง นี่แหละวันนี้หนุ่มทองแดงจะใช้ประกบมีดกันแกนโอท็อปของหนุ่มทองแดงจะมากรีดให้ดูกันครับผมโดยการกรีดแล้วให้สวยเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ให้เข้าแก่นนั่นเองครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการกรีดกัน จิกหลัง จิกหลังเพื่อตั้งแนวนะครับผมประกบมีดกันแกนจะเข้าไปบังคับ เห็นไหม จะกรีดสองมือหรือมือเดียวก็ได้ ประกบมีดกันแกนจะเข้าไปบังคับด้านหลัง นี่เพื่อให้ หน้าได้สวยครับผมน้ำยางไหลได้ดี ยางก็จะไหลออกด้วยความเข้มข้นครับผม เราก็บำรุงกับคนขี่ม้าพาราไว้ไปตลอด